สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเปิดภาพออกมาก็จะเห็น
เผางัวก็บ่ไหม้บ่หมด
ซีนงัวเผา มีคนมันอยู่เนาะ ป้าพี่น้องอันนี้500 บาทพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะ500 บาท
3,000 หนึ่งตอนนี้
ป้าโต บางเถื่อกับ1,000ก็คือว่าจนซ้ำนี่เนาะ แต่เถื่อนี่ได้หลายอีหลีนี่พอกินพี่น้องเอ้ย งัวแบบกำลังพอดีกินเลยเด้อนี่เนาะ
คันไปซื้ออยู่ตลาดอะโอ้แพง
ตลาดแพงแหละ500 บาทเต็มกระโตกพี่น้อง ฮอดแล้ว2-3 โลนี่ฮะ กว่าก็จะ
กินจะบอกไปเดียว
หนังมันพี่น้องงัวเผาอัน คนในหมู่บ้านเพิ่นครัวแล้วก็ ตกพูดกันเนาะ
ก็พรบ่
บ่พรบ่ได้เอาบ่ซีน
เดือน3ของใหม่3ค่ำ
บ่เอาบ่
มื้อนี้เป็น
บอกว่า
มื้อเดือน3ออกใหม่3ค่ำพี่น้องมื้อเปิดประตูเล้าเนาะเขาเอิ้น
ไปมันบ่
แบ่งไหมเอาไปให้นะ
ว่ามื้อเปิดประตูเล้าเขาก็สิเฮ็ดพาข้าวพาน้ำขึ้นเล้าได้เนาะ
เอาดิบนี่แล้วไปให้เลย
มื้อดีมื้องามหั้นแหละเพิ่นเอิ้น อันนี้สิเป็นเลือดพี่น้อง
มันจะค่อยกิน
เลือดแล้วก็ น้ำเพียมันพี่น้องเอ้ย สดๆเลยได้นี่เนาะเขาซื้อตลาดแล้วเพิ่นผสมผสมอีก หลายเนาะ
เจ็ดผู้ดีกินดีเด้อจักหน่อยกลางถ้วยน้อย
อัน เพิ่งไปได้วังหัน1,000ฮะซ้ำบ่นี่ลื่นนี่น้อยหนึ่งบ่หรือซ้ำกันก็บ่ฮู้
บ่เฮิงนั่นแหละ ทำนี่แหละ
หากแต่ว่าอันงัวเวลาตกพูดกันแถวบ้านนอกเฮามันสิได้ทั้งกระดูกได้ทั้งหนังนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมดก็ได้
มีดมันบ่เข้า
เริ่มไปเอาเมฆเฮือน
เบิ่ง พ่อเพิ่นเข้ามาพี่น้องมื้อนี้เขามาเปิดประตูเล้าแหละเพิ่นก็ เอาซีนเนาะ เขาถามว่าเอาบ่ซีนก็เอานะ500 บาท ซีนอันนี้มันผัดซีนงัวเผาสดๆหั้นนะแบบ เอามาซื้อตลาดแล้วมันก็สิบ่คักส่ำแบบสดๆแนวนี้หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็สิทำการ ก้อย
อ่ะ น้ำมันยังวะเติมมาก
หาได้ตอนซีนมันเนาะเรากำลังซอยซีนมันว่าสิได้ส่ำใด ได้ทั้งเครื่องในทั้งหนังทั้งกระดูกอะไรพี่น้อง ก็สิแบ่งเป็นพูดสมมุติว่างัว
ว่าชิมได้บักลายเนาะ
โตหนึ่งเท่าใด
ว่าพอสิได้2 โลแหละ
มีแต่ซีนล้วนๆน่ะเนาะ อันนี้สิเป็นซีนล้วนๆแดดก็ส่องพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสายเติบเลย อยู่ตลาดโลเท่าใดคุมื้อนี่90บ่
90,000
ซีน โอ้อันนี้ก็ได้แล้ว2 โลกว่าแล้วบ่จัก กว่าแล้วบักหนักๆหนึ่งได้พู
ว่าแล้ว2 โล
ที่ตลาดหาตอนใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งก็
สำนี1,000เลย
ส่ำนี้ก็เป็นเท่าใดแล้วคำซื้อตลาดเนาะ ก็สิทำการลาบงัว แต่ว่าจักไผดอกสิกินเพราะว่าซุมข้อยก็กินข้าวอิ่มก็ลาวหั้นแหละเรายังมากินข้าว ทางนี้ก็จักว่าหยังกินบ่มื้อนี้
ผัดกินเลย
เอ๊ะ
แล้วน่าสิกิน
อุ้ย
อันไหนสิกินเราจะได้เฮ็ดเผื่อ
เห็นรถ
เฮ็ดเผื่อตอนเพลหั้นเด้ตอนนี้
เผื่อเขาอยากกิน
กินข้าวอิ่มนะ
นี่ไม่คม
แล้วน่าเก็บเอาก่อน
ได้หม้อเครื่องบ่ โอ้เครื่องในมันอยู่กระโตก
คนมักกินเท่าไหร่เนี่ย
เฮ็ดลาบหยังลาบเลือดบ่ ป๊อโตหนาวอีหลีมื้อนี้ลมแรงแรงใครแต่นั่งตากแดดเดี๋ยวนี้
เอา ใช้เก็บให้ก่อนเจ๊
เด้ในถ้วยค่ะ
มาด้วย
กินลาบเลย
บ่พร
โอ้ยโบราณเนาะ
เพิ่น โอ้ยนะคะบ่ค่อยลาบเป็นดอกมีแต่ปิ้งกินค่ะเพิ่นน่ะบ่พร
พอแหละทีนี้
เก็บไปให้บ่าวพรเพิ่นบ่ได้เอาซี้นเนาะมื้อนี้
ของป้า เราเก็บให้ลูกชายถึกแล้ว
<laughs> เก็บให้ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่น ตีน บ่กินดิบไปได้ดอกนะคะมีแต่ปิ้งเลยซี้นหยังก็ได้
เอามีหมูกิน
เขามีหมูกินหมูเฮ็ดอะไรกินอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเพิ่นว่าเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นมีแต่ปิ้งกินคำได้ซี้นได้หยังเพิ่น เครื่องในมันตับมันนี่เด้คักอีหลี
ค่อยยากค่ะ
ข้างหม้อ
นี่
ข้างหมอบ่
ข้างหม้อ
ค่อยยากยุดรับมัน
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ข้อยก็ไปหา ซอยผักไว้ให้เพิ่นก่อน
นี่บ่ผักเบิ่ม
มีเราเก็บมาอยู่
ตักน้ำใส่ถ้วย
หลายบ่งามเนี่ย
โอ้ซี้นบักละลายทั้งซี้นสดพี่น้อง
บ่
ฮะ
บ่
นี่พี่น้อง กับซื้อตลาดนี่ก็เป็นเท่าไรแล้วซี้นนี่ก็ได้
อยากเลยไม่แค่
หม้อต้มเพิ่นพี่น้อง ต้มเครื่องในมันปอดกับ เขาเอิ้นอิหยังมันนั่น ต้มแล้วก็จั่งเอาไปซอยเนาะ อันนี้สิเป็น โตที่พ่อเพิ่นซอยเพิ่นสิลาบสิก้อยอะไรพี่น้องเอ้ย มีทั้งเนื้อมันแล้วก็เครื่องในแล้วก็ตับมันเนาะ เพิ่นสิแบบว่า ลาบเลือดสดๆกินเลยนะมื้อนี้
ครอบครัว
อันนี้โตเพิ่นสิก้อยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ เลือดเพิ่นก็เอาน้ำร้อนผ่าเนาะ
แม่นดอกเริ่มอยู่ที่
โอ้น้องแซวๆอยู่ผู้ก็ได้ แล้วก็ใส่เพี้ยลงไปนำพี่น้อง
แซ่บๆได้เพียค่ะ
เลือดเพิ่นก็สิเอาน้ำร้อนผ่าซะก่อนเนาะ
โอ้ยอันนี้กินบ่เบิดดอก
ใส่เลือดแล้วก็
โอ้ เอ้ยสิไปกินเบิด
มันจะกินเบิดบักหลายเด้อ
ฮอดตะเพนพอแล้ว
ใส่เลือดแล้วก็ใส่เพี้ย
คมคักๆไป
มันขมคักๆผู้เฒ่าเพิ่นมักขมๆเขาเอิ้นหยังอันนอนเพลีย
นอนเพลียคักๆบ่
จักแนวใดนอนเพลียหลายอย่างเอาเลย
เป็น พอแล้ว นอนเพลียนั่นเด้สิกับเจ้าหั่นชิ้นเป็นตอนตอนแล้วก็เอาเพลียคลุกล้น
ผักก็ได้
จี้บักพริกก่อนทางนั้นก็ซอยผักหอมอยู่ โอ้ยล้มบ่ลีมื้อนี้ฮะ
บายดีเด้อพี่น้อง หนาวเมื่อวาน
จ้าบักพริกแห้ง ตอนนี้ก็ลงมือปรุงแล้วพี่น้อง
เตรียมไว้แต่มื้อนี้เลย เดี๋ยวว่ามื้ออื่นสิขึ้นเตรียมไว้แล้ว อ่ะ
จนก็อึกกระทึกอยู่แล้วเนาะขึ้นเฮือน
ปอดมันใส่ปะ
มีพี่น้องถามว่า
บ่ใส่เลย
ขึ้นเฮือนมื้อใดขึ้นเฮือนก็ว่าเดือนมีนาออกมาประมาณวันที่
หายังเด้ให้แขกคนกินเนาะ
จักสิเอาหยังให้เพิ่นกินยังคิดอยู่ <laughs> อันประมาณวันที่3มีนานี่แหละเนาะก็แนมสิแม่นนะเพราะมันขึ้น1ค่ำเดือน4นะมันก็ถึกวันที่3มีนาแหละพี่น้องไว้บ่ได้เฮิง โอ้ก่อนสิขึ้นเฮือนนี่ แล่นหันแล่นนี่ก็ถึกอยู่แล้วเนี่ย
พี่น้องบ่หลาย
บ่มีพี่น้องหลายคือเพิ่นบ่มีผู้ซอยหลายเนาะ
เบิ่งเรื่องบ่บอกนะตั้งแต่นี่ คือ
บ่มีผู้ซอยแล้วแหละ
เปลืองกับอาหารนี่แหละเปลืองบ้านเขา
แม่นเปลืองอาหาร
เพื่อนแล้วนะอาหาร
เป็ดไก่
ก็
ชิ้นสิก็
ซี้น เป็ดไก่ ข้าวปุ้นข้าวปาด
ชิ้นก็คือหลายโลอยู่
โอ้ซี้นหลายโลอยู่ดอกว่าบ่เปลืองก็ได้
เราพูดว่าเอาคนน้ำนี่ก็ปลาเติบเลย
เราบ่ได้เว้าเบิดบ้านได้ขึ้นเฮือนเว้าแต่คุ้ม เว้าแต่แบบคุ้มเราเองคนใกล้ๆจั่งซี้นะพอเป็นพิธี
ทำ
บีมันว่า
อยู่นี่
บีขวดห้างดูแถวนะ
บ้านนาคำ
ควรน้อยเลยแต่เร่งที่ถูกอย่างนั้นแหละ
แล้วก็บ้านบ่อจรเพิ่นเนาะญาติพี่น้องหั้นแหละพ่อแม่แหละพี่น้องเอ้ยก็เท่านั้นแหละแล้วก็กับคนแถวคุ้มเราเอง
เออ
พอแล้ว
เพิ่มความคมอีกพี่น้องเอ้ยอย่ามันบ่คม ใส่เพี้ยแล้วยังใส่บีปลอมอยู่
ยังเต็มอยู่ล่ะยังไม่ได้ใส่
แล้วแหละพี่น้องหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ ใส่เพี้ยแล้วก็ใส่เลือดผสมกันเลือดผ่าน้ำร้อนนั่นแหละ
ตักใส่นี่เลย
สำหรับคนมักเพิ่นก็แซ่บสุดยอดแล้วเด้อนี่
นี่ก็ 50%
แต่โชว์ใหญ่ โชว์พอดี
คือสิเพิ่นกินสองคนเพิ่นแม่น้องแพรวกับพ่อนี่แหละ ข้อยกับสาวแพนก็กินข้าวอิ่มแล้วก็คือสิบ่ได้กินดอกเนาะก็บ่คับเพลจั่งกินจั่งเอาไปคั่วมันสุกแล้วจั่งกินพี่น้องเอ้ย กินอยู่สองคนนี่แหละพี่น้องมัน
สบายดีพี่น้อง
บายพี่น้องเออ
ลาบเลือดเลยพี่น้อง ข้าวห้อง
ข่อยกับสะแพนให้กินอิ่มแล้วคำสิกินก็ขั่วกินคาบเที่ยงพู้นแหละ ชุมผู้ชายก็บ่อยู่ แม่เพิ่นก็พิษกระเพาะเพิ่นบ่กินเนาะ กินหยังก็พิษพี่น้องเอ้ย
เป็นแมนบัวเรือแล้ว
แม่นบ่เหลือ แล้วก็เตรียมซีนสิไปมื้อนาล่ะ เก็บ ไว้ก่อนครัวเราก็จักไปสั่งเพียหกหกพี่น้องเอ้ย หอมกุ้มๆซีนงัว นี่ก็ เป็นแต่กระเพาะ กินหยังก็พิษกินหยังก็พิษพี่น้องเอ้ย
กินน้อยก็พิษ
หาหมอตลอดกินยาตลอดเวลา
อ้วนเฉยๆแล้ว
อ้วนซื่อหัด
อ้วนพญา
อ้วนพยาธิหัดเข่าเพิ่นกินบ่ได้แซ่บดอกว่าเพื่อนคำนี่ก็ได้
บ่ได้แซ่บ
บ่ได้กินบ่ค่อยกินข้าวอีกกินหยังก็เกินสองคำของกินแซ่บก็บ่แซ่บ อ้วนอ้วนซื่อ
หมูหมูปลานิลนี่อย่ามาใกล้
ปลานิลกับหมูนี่เพิ่นแฮ่งบ่มัก ของมันๆแฮ่งคิว
บ่กินนะดิ ปลาทูยังบ่กินเลย
ซีนหมูนี่ ปลาทูก็บ่กินพี่น้อง
ต้มสมา
ถ้ากินยังจะละมือ
จัก มันยังก็บ่กินจะกินไปจังอยู่นาน
เจ้า ปลาปิ้งยังคือเก่าให้แม่นาง
จนแห้งหมดแล้วปานนี้ลมพัดปิ้งปลาก็บ่กิน
ปิ้งแรงหวาน
น่าบางเถื่อก็เป็นหมูกระทะหมูหมัก
โอ้ย
บ่มัก
กุ้งก็บ่มัก
หมูกระทะนี่ว่าเพิ่นบ่กินดอกพี่น้องเอ้ย
หมูกระทะบ่
กับหอยแครงเดี๋ยวเพิ่นมัก แนวเพิ่นมัก
แล้วก็ ปลาหมึกอันใหญ่ๆนะก็บ่กินอีกได้
เพิ่นกินบ่แซ่บมันยังก็บ่อยากเพิ่นน่ะ กระดูกมันว่าเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว
ชาลีบ่เห็นบ่ชาลี
เพิ่นกำลังกินกันอยู่เนาะพี่น้อง
ก็บ่เห็นประแตนนะครับ
ข้อย
ไปบ่
บ่ได้กินดิบดอกซีนก็เว้าพื้นอยากกินข้าวก็ได้เนาะแต่ตอนนี้กินบ่ลงอิ่มมื้อเช้านี้กินปิ้งปลานิลมาแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง